สวัสดีค่ะเพื่อนๆธาตุดินลัคนาธาตุดินนะคะมังกรพฤษภกันย์ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่การพยากรณ์ดวงความรักความสัมพันธ์นะคะก็เป็นการพยากรณ์แบบไม่จำกัดระยะเวลาในการรับชมนะคะ วันนี้นะคะหัวข้อที่เราจะนำเสนอนะคะ หัวข้อความสัมพันธ์นี้มีโอกาสเป็นความรักจริง ๆ หรือไม่นะคะ ก็อาจจะเหมาะกับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนสถานะที่ยังคลุมเครืออยู่นะเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกันนะคะว่าความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใดนะคะ ต้องขออภัยนะคะที่ลงคลิปช้านะเพราะว่ากวางเดินทางบ่อยมากนะคะ คือกวางก็ไม่ได้มีห้องอัดสบายๆนะช่วงนี้กวางก็อัดในรถนะคะ มันก็จะทุลักทุเลหน่อยนะคะ หรือการลงคลิปของกวางมันอาจจะนานๆกว่าจะมาสักคลิปหนึ่งนะคะ แต่กวางก็พยายามนะคะที่จะทำคลิปให้กับเพื่อนๆนะคะอย่าเพิ่งหายไปไหนนะ ติดตามกันไปตลอดนะคะ กวางก็ลงคลิปใหม่ๆได้เรื่อยๆนะคะ แล้วก็หัวข้อใหม่ๆออกมาแน่นอนค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามกันมาตลอดทั้งผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่สำหรับ เพื่อนๆคนใดนะสนใจอยากเช็คดวงส่วนตัวนะคะ สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดการจองคิวดูดวงส่วนตัวกับกวางได้ผ่านช่องทาง ไลน์ ไอ ดี ค่ะ เอาละค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราเข้าสู่การพยากรณ์กันเลยนะคะสำหรับ Random ธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ ความสัมพันธ์นี้มีโอกาสเป็นความรักจริง ๆ หรือไม่ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะค่ะเพื่อนๆธาตุดินลัคนาธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ หัวข้อความสัมพันธ์นี้มีโอกาสเป็นความรักจริง ๆ หรือไม่เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกันนะคะสำหรับคนที่มีสถานะความรักไม่ชัดเจน คนธาตุดินมังกรคือผู้ที่เกิด สิบห้า มกราคมถึง สิบสี่ กุมภาพันธ์พฤษภคือผู้ที่เกิด สิบห้า พฤษภาถึง สิบสี่ มิถุนายนคือผู้ที่เกิด สิบเจ็ด กันยาถึง สิบหก ตุลาคมนะคะ ขอเปิดเป็นพลังงานของใครคนนั้นนะคะ เรามาดูกันว่าเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคนธาตุดิน ใครคนนั้นเขาคนนั้นคิดและรู้สึกยังไงกับคนธาตุดิน มีความคลั่งรักกับคนธาตุดินจริงจังกับคุณมากๆเลย แล้วเขาก็ดูเหมือนจะคาดหวังกับคนธาตุดินมากๆ คือเขาคิดกับคุณไปไกลมากอะค่ะ ในขณะที่กวางยังไม่ได้เปิดนะ กวางยังไม่รู้นะว่าคุณคุณน่ะคิดอะไรกับเขาหรือเปล่า แต่ถ้าเป็นเขาตอนนี้บอกได้เลยว่าเขาตกหลุมรักคุณไปแล้วแบบหาเหตุผลไม่เจอเลย ว่าทำไมถึงรู้สึกมากมายกับคุณขนาดนี้นะคะ ในแบบที่เขาอาจจะมองข้ามข้อเสียอะไรหลาย ๆ อย่างในตัวของธาตุดินไป คือคนเราอะนะคะธาตุดินมันก็จะมีทั้งข้อดีข้อเสียใช่ไหม มันไม่มีใครมีความมั่นใจว่าเราดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือบางทีอะเรายังไม่ดีกับใคร ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย นะ มันอยู่ที่แต่ละบุคคลไปว่าเราจะดีกับใครหรือว่าเราจะร้ายกับใครใช่ไหม เหมือนกรณีนี้เหมือนกันค่ะ เขาเองก็ เหมือนกับมองข้ามทุกๆอย่างในสิ่งที่มันเป็นข้อเสียออกไปหมดเลย เขาจะมองแต่พลังงานบวกในตัวของคุณนะคะ นั่นแปลว่าเขาอะชอบคุณมากๆนะคะ มันจะไม่มีข้ออ้างอะไรหรือไม่มีเหตุผลใดที่เขาจะต้องตัดใจไปจากคุณนะคะ คือเขาจะไม่หาเหตุผลที่จะ move on ไปจากความสัมพันธ์นี้ มีแต่เขาจะลุยจะสู้นะคะ แล้วก็พยายามทำอะไรทุกอย่างเพื่อให้ธาตุดินคุณรู้สึกประทับใจในตัวเขาอะค่ะ ดูซิว่าเขาคิดยังไงกับคุณคะ เขาคิดยังไงกับคุณคะธาตุดิน คุณใช่ทุกจุด คุณใช่ทุกตรง ในแบบที่เขาตามหา ต่อให้มีบางอย่างที่มันไม่ตรงใจตรงโจทย์ เขาก็พร้อมที่จะทำทุกอย่างให้เป็นในแบบที่เขาใช่อ่ะ ยังไงคือคุณคือก็คือคนที่ใช่สำหรับเขา ต่อให้คุณร้ายในแบบที่เขาไม่ชอบ ที่เขาไม่โอเค เขาก็มองว่ามันใช่อ่ะค่ะ คนที่ใช่ทำอะไร มันก็มักจะถูกเสมอ ทุกสิ่งที่คุณ take action กับเขา อาจจะมีดีบ้างร้ายบ้างนะคะ เขาก็มองทุกอย่างว่ามันดีไปหมดเลยอะ เขาคิดยังไงคะ เขาอะไม่ได้สับสนอะไรนะธาตุดิน เขาไม่ได้มีความสับสนอะไรในความสัมพันธ์ครั้งนี้แล้วนะคะ แต่เขาฟันธงแล้วก็ตัดสินใจไปเลยว่าเนี่ยคือคนที่ใช่ในแบบที่เขาต้องการให้มาเป็นคู่ชีวิต เขาอยากจะแต่งงานด้วย อยากจะเข้าประตูวิวาห์กับคุณด้วยอะค่ะ พูดง่ายๆก็คือเขาคลั่งรักคุณจัดๆเลย ช่วงนี้ เขารู้สึกยังไงกับธาตุดินคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ เวลาที่เขาเจอคุณน่ะ เขาหวั่นไหวนะ ทั้งๆที่เขาไม่ใช่คนหวั่นไหวแบบนั้นนะคะ แต่พอเจอคุณปุ๊บหรือได้เข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์กับคุณน่ะ เขากลายเป็นคนที่อ่อนไหวไปโดยปริยายเลย ในแบบที่เขาก็งงตัวเขาเองเหมือนกันว่าทำไมมันถึงกลายเป็นแบบเนี้ย เขามีความสับสนนะคะ มีความใจเต้นแรงขึ้นมาในแบบที่เขาไม่เคยเป็นมาก่อนนะ เขาไม่ใช่คนอ่อนโยนอะไรนะธาตุดิน แต่พอเจอคุณปุ๊บอะ เขาจำเป็นจะต้องอ่อนโยนกับคุณนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่เคยเป็นคนแบบนั้น เขาก็ต้องเป็นให้ได้เพื่อธาตุดินนะคะ เขาอยากเป็นคนดูแลแล้วก็ support ธาตุดินนะ มันเป็นไพ่คู่ soulmate ขึ้นมานะคะ Emperor กับ Empress นะ ถ้าถามว่าเขารู้สึกยังไงเนี่ย เขาอยากเป็นฝ่ายดูแลคุณค่ะธาตุดิน เป็นความรักแบบที่เขาไม่อยากวางเงื่อนไขอะไรกับคุณนะคะ เขาเป็นความรักที่เข้ามาในชีวิตคุณเพื่อให้คุณจะเป็นส่วนใหญ่มากกว่านะคะ แสดงว่าเขาทุ่มเทกับความสัมพันธ์นี้มากเลย มันเหมือนเขาจะเป็นผู้ให้ก่อนแล้วก็เป็นคนที่พิสูจน์อะไรๆหลายๆอย่างก่อน เพื่อให้คุณรู้สึกประทับใจ เพื่อให้คุณรู้สึกว่าคุณยอมรับเขาได้ ว่าเขามีศักยภาพมากพอที่จะดูแลรับผิดชอบในวิถีชีวิตของคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางกายหรือว่าทางด้านสภาวะจิตใจก็ตามนะ ช่วงนี้เขาจะโชว์พาวเต็มที่ อะไรก็ตามที่เขารู้สึกว่าทำไปแล้วมันดูดีในสายตาคุณเขาก็จะทำนะ ถึงแม้ว่าสิ่งนั้นมันอาจจะไม่ใช่ตัวตนของเขาเลยก็ตามนะคะธาตุดิน ขอดูไพ่สี่เหรียญหน่อย มาดูซิว่าเขาคิดยังไง เขาคิดยังไงกับธาตุดิน สามดาบ แต่เขาก็กลัวการอกหักเหมือนกันนะ เขากลัวว่าเขาคาดหวังกับคุณมากเกินไปแล้วมันไม่ได้เป็นไปตามที่เขาปรารถนา บางทีเขาก็มีสติรู้ตัวขึ้นมานะคะว่าสิ่งที่เขากำลังทุ่มเทเนี่ยเขาทุ่มทุ่มเทอะไรมากเกินไปหรือเปล่า สิ่งที่เขาทำอ่ะมันจะเป็นผลดีต่อความสัมพันธ์นี้ หรือว่ามันจะเป็นผลเสียต่อความสัมพันธ์ เพราะบางครั้งอ่ะเขาก็กลัวว่าเขาทำอะไรไปมากมายอ่ะ เขากลัวว่าคุณจะรำคาญในสิ่งที่เขาทำอะค่ะ เพราะเขาเองก็เสมอต้นเสมอปลายกับคุณใส่ใจ มันจะมีคำว่าเกินขอบเขตหรืออะไรที่มันมากเกินไปทั้งๆที่คุณกับเขาอาจจะแบบยังไม่ได้เป็นอะไรกันเลย แต่ฟีลที่เขาแสดงออกกับคุณอะเหมือนเขาอะเป็นเจ้าเข้าเจ้าของของเราแล้วอะเออเหมือนเป็นแฟนของเราแล้ว ซึ่งการกระทำแบบนี้บางทีคุณอาจจะมองว่ามันเป็นการล้ำเส้นก็ได้นะสำหรับธาตุดินบางคน เพราะว่ากวางมองว่านิสัยธาตุดินนะคะ ตามธาตุอ่ะคุณจะเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงและอย่างธาตุดินเป็นคนที่ดูแลตัวเองได้ดีอ่ะมากกว่าที่จะให้ใครเข้ามาดูแลเราถามว่าการที่มีคนอีกคนนึงเข้ามาดูแลเรามันดีไหมมันดีนะแต่ถ้ามันมากเกินไปคุณก็มองว่ามันเป็นการล้ำเส้นได้เหมือนกัน เพราะว่าบางทีอ่ะ action ของคนธาตุดินอ่ะ เหมือนคุณไม่ยินดีใน การกระทำของเขาเป็นบางอย่างคุณก็เหมือนกับไม่ไม่ตอบสนองใน action ของเขา มันก็เลยทำให้เขาคิดมากนะเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเขาเข้าไปจู้จี้จุกจิกกับคุณบ่อยๆเนี่ย คุณจะมองว่ามันเป็น เรื่องน่ารำคาญหรือเปล่า แทนที่ว่ามันจะเป็นผลดีกับความสัมพันธ์มันจะกลายเป็นผลเสียหรือเปล่าอะค่ะ มันอาจจะมี action หนึ่งอะที่เขามองว่าธาตุดินคุณอะตึงใส่เขา เออตึงใส่เขามากเกินไปอะค่ะ จนเขาอาจจะรู้สึกจึกๆอะไรอยู่ในใจว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันมันดีสำหรับคุณหรือไม่ แต่สำหรับเขาเขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำลงไปอ่ะเขาทำดีที่สุดแล้วเพื่อคุณ คุณคิดแล้วก็รู้สึกยังไงกับเขาคนนี้คะธาตุดิน คุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขาคนนี้คะ คิดและรู้สึกยังไงกับเขาคนนี้ Tower มา สิบไม้เท้ามา ธาตุดิน คุณรู้สึกว่าเขาล้ำเส้นไหมอะ The Fool ใช่ คุณรู้นะว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะเขาปรารถนาดีกับเราเนี่ยเห็นปะแต่บางครั้งอ่ะคุณมองว่ามันมันเป็นการกระทำที่เกินเลยมากเกินไป แทนที่เราจะรู้สึกดีมากกว่านี้กลับกลายเป็นว่าคุณอยากจะหนีหรือมันมีความรำคาญอยู่อยู่ในการกระทำของเขาอะ เออรู้แหละว่าเขาพยายามที่จะทำดีกับเรานะคะ เพื่อให้เราอะรู้สึกอะไรบางอย่างกับเขาได้มากกว่านี้แต่กลับกลายเป็นว่าเขาจะไม่ได้รับความชัดเจนจากคุณ เพราะว่าบางอย่างอ่ะมันล้ำเส้นจริงๆ เพราะเรายังไม่ได้เป็นอะไรกันนะคะ บาง action น่ะคนที่เป็นแฟนกันเท่านั้นที่ควรจะทำแต่เรากับเขาไม่ได้เป็นอะไรกัน บางอย่างเขาก็ไม่ควรที่จะออกหน้าออกตาเป็นเจ้าเข้าเจ้าของกับเราขนาดนี้ค่ะ คุณคิดยังไงคะ การแสดงออกของเขามันคืออาการคลั่งรักนะคะ ที่คุณอาจจะมองว่ามันไวเกินไป มันดูผิวเผินมากเกินไปนะคะ ถึงแม้เขาจะยืนยันเสียงแข็งจากการกระทำและคำพูดว่าเขาจริงจังจริงใจกับคุณ แต่สิ่งที่ เอ่อ คุณมองจากเวลา คุณก็ยังมองว่ามันผิวเผินเกินไป คือแบบเรายังรู้จักกันไม่ดีพอนะคะ แล้วธาตุดินน่ะ คุณไม่ชอบคนที่จู่โจมเข้าหาเลยอะค่ะ จู่โจมเข้าหาแบบไม่มีชั้นเชิงนะคะ ไม่มีชั้นเชิง หลับหูหลับตาที่จะ take action เข้าหาคุณแบบคลั่งรักอะ คุณรู้สึกไม่ชอบ feel นี้ ไม่ชอบ feel ที่แสดงออกถึงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเราด้วยอะค่ะ มาดูซิ The Fool คิดยังไงกับเขาอีกคะ The High Priestess คุณยังไม่มั่นคงกับเขาเนาะ แล้วธาตุดินคุณยังไม่รู้สึกปลอดภัยอะไรในความสัมพันธ์นี้ด้วย ถ้าคุณยังมองว่าความสัมพันธ์นี้มันมีความผิวเผินนะคะ นั่นแปลว่าคุณ คุณยังไม่ได้เปิดโอกาสให้เขาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะ แล้วก็ยังไม่ได้เปิดใจยอมรับอะไรมากมายนะคะ เหมือนคุณยังพอใจในความสัมพันธ์ที่ไม่ผูกมัดมากกว่า พอใจในความสัมพันธ์แบบที่เราให้ความสบายใจแก่กันอะ เขาให้ความสบายใจคุณได้นะคะ แต่เราไม่จำเป็นต้องคุยกันทุกวัน เออ ไม่ต้องมาจู้จี้หรืออยากรู้อยากเห็นว่าคุณไปไหนมาไหนใน ในทุกๆเรื่องหรือในทุกๆวันนะ เพราะว่าธาตุดินคุณยังรักอิสระอยู่นะคะ คุณยังจอยกับชีวิตที่มันอิสระอยู่นะคะ ยังจอยกับการที่คุณมีตัวเลือกหรือมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับคนอื่นๆนะคะ แล้วคุณก็ไม่พร้อมที่จะโฟกัสที่เขาเพียงแค่คนเดียวด้วย มาดูซิว่าธาตุดินคุณรู้สึกยังไงกับเขาคะ ธาตุดินรู้สึกยังไงกับเขาคนนี้ ความรู้สึกของคุณนะคะ สามเหรียญ ก็ยังรู้สึกแบบคุยกันได้เป็นเพื่อนกันนะคะ คุยกันเป็นบางเวลาปรับทุกข์เป็นที่ปรึกษาในบางครั้ง บางครั้งก็ไม่ต้อง เอ่อ ไม่ต้องสนิทกันมากก็ได้ <laughs> นะ บางครั้งก็สามารถที่จะแชร์ประสบการณ์ความรู้ซึ่งกันและกันได้ แต่เรื่องของความสนิทสนมอะคุณมีระดับเลเวลของคุณเนาะ ถามว่าตอนนี้คุณกับเขาสนิทกันระดับไหน กวางมองว่าประมาณหนึ่งนะ ประมาณหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้ลึกซึ้งขนาดนั้นนะคะ แล้วก็มีไพ่สิบเหรียญเข้ามาเนี่ยค่ะ แต่คุณก็เห็นคุณค่าในตัวเขานะธาตุดิน คุณเห็นคุณค่าในตัวเขาตามระดับเลเวลความรู้สึกที่คุณมีให้เขา ถ้าคุณยังรู้สึกกับเขาแบบแค่เพื่อน คุณก็ยังอยากที่จะศึกษาดูใจกับเขาไปในฐานะเพื่อนแบบนี้ไปก่อนนะคะ สำหรับคุณแล้วการพัฒนาความสัมพันธ์มันค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ มันใช้ระยะเวลาในการดูการกระทำด้วย นะไม่ใช่เขาทำดีกับเราแป๊บๆแล้วคุณจะต้องไปรู้สึกอะไรขนาดนั้นอะการที่คุณจะรักใครหรือรู้สึกยอมรับใครจริงๆอะ มันยากมากนะสำหรับธาตุดินอะคุณไม่เคยข้ามขั้นข้าม step นะคะมันต้องมาจากคนคุยการเป็นเพื่อนกันนะคะหรือว่ารู้จักนิสัยใจคอกันประมาณนึงอะคุณถึงจะยอมรับแล้วก็ค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ที่มันมากขึ้นกว่านี้คือธาตุดินคุณชอบความสัมพันธ์แบบระยะยาวอะความสัมพันธ์ที่มันมั่นคงจริงๆอะไม่ใช่ความรู้สึกที่รักกันแบบผิวเผินนะคะคำว่าปิ๊งแรกแว็บแรกของคุณอะคุณรู้สึกว่ามันไม่มีจริงในชีวิตคุณถ้าเราจะต้องให้ใจใครอะทุกอย่างมันต้องเป็นเหตุเป็นผลว่าทำไมคุณถึงต้องเลือกคนคนนี้มาเป็นคู่ชีวิตธาตุดินเป็นคนซีเรียสในเรื่องของการมีแฟนมากๆนะ ถ้าคุณคิดจะมีใครอีกคนนึงเข้ามาเติมเต็มในชีวิตอะค่ะคุณรู้สึกว่ามันก็ต้องดีที่สุดในแบบที่เราคิดไว้แต่ถ้ามันไม่ได้ดีที่สุดในแบบที่เราคิดไว้คุณก็สามารถดูแลตัวเองได้ดีที่สุดได้ไงคะเหมือนกับตัวคุณอะลงทุนกับตัวเองไปมากมายนะคะกว่าเราจะพัฒนาตัวเองมาอยู่ในระดับที่มันเติบโตในระดับที่โอเคเรามีความมั่นคงในชีวิต ทุกอย่าง คนที่จะเข้ามาเป็นคู่ชีวิตเราเขาก็ต้องลงทุนกับเราด้วยถ้าใครแบบไม่ยอมลงทุนอะไรกับคุณเลยเนี่ยคุณปัดทิ้งหมดนะตกรอบหมดเลยค่ะ คุณรู้สึกยังไงกับเขาอีก เป็นเพื่อนกันเนาะ <chuckles> รู้รู้สึกแบบเป็นเพื่อนกันอะ เป็นเพื่อนกันนะคะที่ไม่รู้เหมือนกันว่าความรู้สึกเราอะมันจะโตไปได้มากกว่านี้ไหมนะคะแต่ตอนนี้คุณก็อาจจะเบรกเบรกหยุดยั้งความรู้สึกของตัวเองเอาไว้บ้างนะเพราะว่า เอ่อ คุณน่ะเป็นคนที่ยังรักอิสระอยู่นะเท่าที่ดูอะคุณต้องการยังต้องการความเป็นอิสระเหมือนกับถ้าใคร เอ่อจะมาเป็นแฟนกับคุณเนี่ย ก็ต้องเข้าใจใน โหมดอารมณ์ความเป็นส่วนตัวของคุณหรือว่าโลกส่วนตัวของคุณให้ได้ เพราะคุณจะใช้ชีวิตในโลกส่วนตัวมากกว่าที่คุณจะใช้ชีวิต กับคนเป็นแฟนนะคะคุณอาจจะมองว่าช่วงเนี้ย เราเองก็อาจจะยังไม่เหมาะในเรื่องของการมีแฟนคุณก็อาจจะเข้าใจในวิถีชีวิตของตัวเองฉะนั้นการที่คุณจะหาใครอีกคนนึงเข้ามาในชีวิตอะ มันเหมือนว่าคุณคุณไม่ได้ต้องการ feel แฟนอะคุณอาจจะต้องการ feel คนที่เข้าใจอะหรือเป็นเพื่อนหรือพร้อมที่จะรับฟังเข้าใจซึ่งกันและกันคือพร้อมที่จะ support กันประมาณนั้นมากกว่าค่ะแล้วค่อยๆพัฒนา เอ่อในปัจจุบันเนี้ยไปอนาคตอะค่ะแต่คุณจะไม่กระโดดไปกระโดดมาโดยใช้ความรู้สึกอย่างเดียวอะเนี่ยไพ่ของความเป็นเพื่อนมันขึ้นมาไพ่ของความ รู้สึกดีๆนะคะมันขึ้นมาแล้วสิบดาบนะคะหมายถึงการหยุดหยุดความรู้สึกไว้แค่เพียงเพื่อนอะมันยังไม่ได้มีการไปต่ออะค่ะเหมือนคุณ เหมือนคุณหยุดยั้งความรู้สึกเนี้ยด้วยตัวของคุณเองเนี่ยเหมือนฟีลแบบฉันยังรักอิสระอยู่นะคะคุณยังไม่ได้ไขว่คว้าในเรื่องของความรัก นะแต่อนาคตสามารถพัฒนากับคนนี้ได้ไหมได้ค่ะถ้าวันหนึ่งคุณพร้อมที่จะพัฒนากับเขาแต่คุณก็เหมือนจะดูเขาไปก่อนไงคะว่าเขาคนนี้จะสามารถอยู่ในเวลาของเราได้นานแค่ไหนอะค่ะเหมือนเขาอะเข้ามาในช่วงเวลาที่เราไม่พร้อมจะมีใครเป็นตัวเป็นตนจริงๆอะคือไม่พร้อมจะมีแฟนหรือไม่ได้พร้อมที่จะมีคู่ชีวิตนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเราดูแลตัวเองได้ดีแล้วอย่างเงี้ย แล้วคุณก็ไม่ได้รู้สึกว่าคุณขาดอะไร ในเรื่องของชีวิต ที่เป็นอยู่นะปัจจุบันนี้ อนาคตนะคะ ความสัมพันธ์นี้จะมีโอกาสรักกันจริงๆไหม เอามาดูกันว่า อนาคตเนี่ยเราทั้งคู่อะมีโอกาสรักกันได้จริงๆไหม เราจะมีโอกาสรักกันได้ไหม มีโอกาสนะ แต่ ต้องใช้เวลานานเหมือนกันอะ <laughs> เห็นปะ Hermit ศึกษาเรียนรู้การดูใจไม่ว่าจะเป็นข้อดีข้อเสียการ support เขาทุ่มเทให้เรามากแค่ไหนที่เราจะตัดสินใจโฟกัสกับเขาแบบจริงๆจังๆอะค่ะ มีโอกาสเป็นไปได้แต่แต่บอกเลยว่าไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบผิวเผินแน่นอน แล้วความสัมพันธ์นี้ต้องเป็นการลงทุนกับคนธาตุดินด้วย ถ้าเข้ามาแบบบอกรักปากเปล่า คือไม่ลงทุนอะไรเลยด้วยการกระทำหรือการ support บอกเลยว่าธาตุดินตัดทิ้งหมดเลยนะคะ คุณไม่เอานะ ใครก็ตามที่เข้ามาในชีวิตแล้วคุณรู้สึกเป็นภาระทั้งกายทั้งจิตใจมีความ toxic นู่นนี่นั่น คุณไม่เอาเลยนะคะ เนี่ย มันขึ้นอยู่กับการกระทำของบุคคลนั้นนะ ว่าพร้อมที่จะเข้าใจคุณไหม พร้อมที่จะยอมรับในข้อดีข้อเสียของคุณไหม พร้อมที่จะอยู่ในเวลาของคุณไหม พร้อมที่จะพิสูจน์อะไรอะไรไปพร้อมกันไหม ไม่ไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์อะค่ะ ถ้าเขาพร้อมแบบนั้นสามารถอยู่ในเวลากับคุณได้ก็มีโอกาสที่จะลงเอยกัน เพราะธาตุดินคุณจะรักใครคุณดูจากการกระทำค่ะ คุณไม่ได้ดูจาก เอ่อโชคชะตานำพาหรือบุพเพสันนิวาสอะไรแบบนั้น คุณมองว่าไร้สาระมากทุกอย่างที่จะเกิดความรัก คุณรู้สึกว่ามันต้องมีเหตุผลเข้ามาทำให้เรารักคนเนี้ย บทสรุปความสัมพันธ์นี้ บทสรุป คุณกับเขาจะเป็นยังไง คุณจะไปต่อ หรือว่าพอแค่นี้มันอยู่ที่การตัดสินใจของคนธาตุดินเอง บทสรุปความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไง คุณยังอยากอยู่คนเดียวอะ feel แบบ feel แบบคุณพอใจในในสิ่งที่ตัวเองมีเข้าใจไหม ถ้าคนคนนั้นเข้ามาไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว้าว หรือเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เรามีความสุขเพิ่มเติมขึ้น คุณก็ยังไม่อยากที่จะไขว่คว้าในเรื่องของความรักอะเราก็ยังอยากจะอยู่คนเดียวแบบนี้ไปก่อนนะคะ เพราะว่าเก้าเหรียญอะหมายถึงคนที่มีความสุขด้วยตัวเอง คนที่มีความสุขแบบไม่จำเป็นต้องเอาอะไรเข้ามาต่อเติมในชีวิตอะค่ะ คุณรู้สึกว่ามันมันดีอยู่แล้ว happy อยู่แล้วนะคะ แต่คุณก็ยังมีพื้นที่ให้กับความรักนะ ไม่ใช่ว่าไม่มี แต่คือคนคนนั้นอะจะต้องตอบโจทย์สำหรับคนธาตุดินจริงๆอะค่ะ และนี่ก็คือพลังงานทั้งหมดนะคะ ว่าความสัมพันธ์นี้ เอ่อจะเป็นความรักได้จริงๆไหม มันมีโอกาสเป็นไปได้ มันขึ้นอยู่กับว่าคนคนนั้นน่ะจะกระทำอะไร ให้คุณรู้สึกว่าอยากให้เขามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเรานะคะ มาดูราศีที่เกี่ยวข้องนะคะ เห็นเป็นชาวกันย์ เห็นเป็นชาวสิงห์นะคะ เห็นเป็นชาวพฤษภ เห็นเป็นชาวกุม เห็นเป็นชาวกรกฎนะคะ เห็นเป็นชาวมีน เห็นเป็นชาวธนูนะคะ เห็นเป็นชาวตุลนะ นอกนั้นจะเป็นราศีเป็นธาตุอะไรก็ได้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ เพื่อนๆทุกๆคนที่ติดตามกันมาตลอดเดี๋ยวไว้โอกาสหน้า เราเจอกันใหม่ใน อี พี ถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย